สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่ สิบ นะครับเดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เป็นแนวทางของวันพุธนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางทุกครั้งนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแต่ละครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ ก็ของเราเนาะนะครับหวยลาวสตาร์นั้นมาเน้นๆนะครับแต่ว่าในรอบ วี ไอ พี นั้นหลุดนะครับพี่ๆเนาะ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ อยากให้มาสองรอบก็มารอบเดียวนะครับผม หวยลาวสตาร์ให้เก้ากับห้าผลที่ออก เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ ห้า ใครรูดที่ห้านะครับเข้าไปที่ ห้า สี่ สี่ ห้า เน้นๆนะครับสายรูดด้วย ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออก สาม หนึ่ง หก แปด หนึ่ง นะครับอันนี้หลุดไปนะครับพี่ๆเน้นศูนย์ หนึ่งเนาะแต่เขาไม่มาให้เรานะครับ เขามาหนึ่ง หกกับแปด หนึ่ง ส่วนแนวทางของวันที่สิบนะครับเนาะสิบ ตรงกับวันพุธก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านก็แล้วกันนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับอาจจะเป็นเพื่อนใหม่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับท่านใดสนใจ เข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสอบถามกันได้เลย หวยลาวสตาร์นะครับ ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก สายรูดให้ไปที่เลขหก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง หก สอง หก ห้า สามตัวให้ไปที่ ศูนย์ หก ห้า นะครับ อันนี้หวยลาวสตาร์นะครับไปพี่ใบสามสี่สิบห้านะครับ นะครับผม ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่ง สายรูดขอให้ไปที่หนึ่งนะครับก็ ขอให้หนึ่งยังอยู่เนาะเพราะว่า เมื่อวานนี้นะครับวันที่วันที่เก้าเนาะหนึ่งมาบนล่างเลยในรอบ วี ไอ พี นะครับวันนี้ก็ขอให้มา ห้าแปดนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้านะครับ สามตัวผมให้ไปที่ห้า หนึ่งสองนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ